หมดแล้ว
ฮะ
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
วันนั้นก็น่าจะซื้อมาเลยทีเดียว
วันไหนวะ
ที่ผ่านตลาดบางไอตลาดไทยอ่ะ
นึกไม่ออก วันนี้น้ำปลาร้าเจ๊ต๊อกแต๊กสูตรนัวมาแล้วจ้า ตำส้มตำก็แซ่บทำอะไรก็อร่อย5 ขวดในราคา172 บาทสามารถทักแชทสั่งซื้อได้เลยจ้า หอมมันหอมตลาดไทย340ตลาดบางแค500หอม หอมเส้นยีตาก็ที่สวยนะตลาดบางแคไม่สวยลูกเล็กนะ500เนี่ยวันนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปซื้อที่บางแค ที่ ตลาดไทย เดี๋ยวให้บูมี่ไปกับเบสซี่ เอารถเจ๊ไปซื้อพริกกูด้วยพริกหมด
หมดแล้ว
ฮะ
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
วันนั้นก็น่าจะซื้อมาเลยทีเดียว
วันไหนวะ
ที่ผ่านตลาดบางไอตลาดไทยอ่ะ
นึกไม่ออกสวัสดีจ้าออย ของพี่หนุ่มโต๊ะสี่ปูม้าอยู่นี่ไง แม่ตักอีแม่ตัก ลูกค้า โต๊ะนี้กินน่าอร่อยเขามาจากไหนอ่ะ เขาเป็นใครอ่ะ เขาเอาอะไรไหม
จะซื้อหอมกิโลกับพวกนี้
ซื้อน่าจะประมาณ12
12 โล
ซื้อเป็นสอบบุญไม่ซื้อเป็นโล
12 สอบ12 สอบ
ดูดิห่างกันแค่หน่อยเดียวเองราคาโยดกันใช่ปะ พี่หนุ่มเขากินเปรี้ยว
อืม
แต่แฟนเขากิน ยังเปิดขายที่ตลาดบางแคไหมคะไม่ได้ขายแล้วค่ะ อุ้ยถ้าเราขายตอนนี้กูว่าเราคงขายดีอะสูตรใหม่หรอก แต่การทำงาน หวาน สูตรได้ผสมไหมวันนี้น้ำปลาร้า อย่าลืมคนก่อนนะลูกเวลาเราชั่ง เออ ดำพันค่ะดิฉันชื่อดำพัน เราต้องแต่งตัว เราบอกว่าไม่ดำ แล้วมันแก้ไม่ได้เหรอตอนนี้ที่มันเป็นตัวเลขแก้ไม่ได้ใช่ไหม
แก้ได้
จริงๆบางร้านน่ะเขาก็จะทำแบบเป็นน้ำซุปไปเลยนะเป็นน้ำซุปแบบเพิ่มแต่พริกกับชูรสเอาอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีแต่ว่าของเราให้ตำสดเลย นะ ข้างหลังเหรอคะน้องทรายค่ะ น้องทรายตำอร่อยค่ะอุ้ยก็ตำ นัวมาก อันนี้คือนัวมากเลย ขนมจีนกลับบ้านหนึ่งเอาแต่ลูกชิ้นลูกเบส เอาแต่ลูกชิ้นกลับบ้าน ต่อไปอุ้ยตำปลาร้าค่ะปลาร้าหนึ่งถุงกลับบ้าน ต้องใจรักด้วยใช่ไหมคะถึงทำออกมาดีค่ะ อันนั้นมันแน่อยู่แล้วเธอ การถ่ายทอดเรื่องราวอาหารมันแน่อยู่แล้วเลย เหมือนเราด่าผัวแล้วมาตำก็อาหารก็อีกรสชาติหนึ่งนะเธอ ขนมจีนไม่เอาตีนนะคะ แต่รักอย่างเดียวไม่พอนะเธอต้องมีชูรสด้วย ผงนัวด้วย มันต้องมีผงนัวด้วยจ้ะถึงจะอร่อย ต้นหนึ่งเข้ามาจากไหนอ่ะ เนาะ ต้นหนึ่งเขาเป็นเหมือนมาถ่ายหนังหรืออะไรเด็กน้อยเหรอบุญเนี่ยอร่อยมาก กราบมากครบแล้วครบแล้วแม่ตำสอง